สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Piano Part 2 ปะไปกันเลยวู้ ดอกไม้อะไรวะ ดอกไม้สำหรับอะไรวางไว้บนโลงศพ สำหรับคนตายโอเค นี่จดหมาย ลับฉันอ่านไม่ได้ แต่น่าเป็นจดหมายขอโทษเหรอ บอกขอโทษเฮ้ย หัวใจ ฮะ อ้าวโอ้รูปปั้นหัวใจของโคของเก๊ทุย ไม่น่ากลัวเลยยา สำหรับอะไร อ้าวกินยาเป็นบ้าแล้ว ดร.ฮอปเปนอะไรวะน่าสงสัยมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเขา แก้วน้ำ แก้วกาแฟ แก้วมีตัวหนังสืออังกฤษตัว B อยู่ตรงแก้วไหนวะกูไม่เห็นเลย โน้ตของด็อกเตอร์ฮอบเบน โอเค เครื่องเล่น music กุ๊กกุ๊กเอ้ยเสียงเยี่ยมมากเลยครับ นี่ขนาดไม่มีแผ่นเล่นนั่นน่ะ ยังมีเสียงตัวอะไรออกมาไม่รู้โอ้ บ๊ายบายกูไม่อยากอยู่ห้องนี้แล้วไปไหนต่อเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ รูปโลก คือห้องเนี้ยเข้าได้เมื่อไหร่อ้าว ก็เราไม่ได้อยู่ในจิตใจแล้วเราก็มองทะลุไม่ได้อะไม่มีพลังนั้นอะ เป็นอะไร นั่งต่อ สงสัยจะใช่วะนั่นไง <laughs> เจอตัวเฮียอีกแล้ว ไหนด่านไล่ The Opera Opera ล่าล่าล่า ข้างนอก The Opera ข้างนอกโรงใช่ไหม โอเค ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะฉันตายแล้วเหรอ มันพูดประโยคนี้ part ที่แล้วไม่ใช่เหรอวะ มันเป็นความผิดของคุณ คุณฆ่า คุณอะไรวะคุณฆ่าเธอเหรอ ไม่ได้ฆ่าสักหน่อย จอร์จอะไรวะได้เกิดโรคหัวใจแล้วเขาก็ได้ตายที่โรงพยาบาล แล้วจอห์นก็ได้พูดกับเขาอันนี้ก็ part แรกแล้วนี่ โอ้เย็ดเค วันนี้เป็นวัน premiere เข้าไปที่โชว์ให้ได้นะ ปืน revolver หนึ่งกระบอก ลูอิสโดนยิงตรงนี้ โอเค ลูอิส เกี่ยวอะไรกู จอห์น มากับฉัน มาที่บ้าน เร็ว มันมีเรื่องเกี่ยวกับแม่ เธอ แม่ต้องการเธอ ต้องการที่จะเห็นเธอ โอ้ ตรงนั้นมันมีอะไรให้ดูไหม ไม่มีอะไรให้ดูไหม ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีปีศาจนะ โน้ตของจอห์นที่4 โอเค ไม่อยากอ่านอันเนี้ยว่ะ ไม่น่าจะสำคัญ โอเค นั้นเตียง เฮ้ย ไอ้โน้ตไปไกลแล้วป่ะ ผมนี่เปิดรอเลยฮะ มีอะไรอยู่ในนี้ไหม ไม่มี ไม่ใช่เตียงเนี่ย นี่มันเปเด็ก เปของจอห์น อ๋อ ก็คือตอนเด็กแม่ได้ร้องเพลงกล่อม ในเปนี้ แล้วเปมาอยู่ข้างนอกได้ไงอ่ะ ต้องอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันควันอะไรวะ โอเค หมดแล้วนะ โอเคนะ ตรงนี้หมดแล้ว เคลียร์ เฮ้ยนี่มันแท่งอะไรวะ ควรที่จะไปไหนแล้ว ไปทางนี้สินะ โอเค revolver อีกหนึ่งอัน โอ้โอ้กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วครับ กูเห็นตัวเหี้ยตรงนั้นแล้ว นั่นไง รีบเก็บแล้วกูก็รีบไป โอเค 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 มีที่ไหนไหมมีที่ไหนไหม นี่มันอะไร อ้าว ลูอิสโดนยิงตรงถนน เขาจะเรียกชื่อจอห์นก่อนเขาจะตาย คือลูอิสโดนยิงเรียกชื่อผม ผมก็เลยโดนใส่ร้ายว่าฆ่าลูอิสใช่ปะ เออ ดีจริงๆ ไหนอยู่ไหนสัตว์มาเด้ มาเด้ มาเด้นู้นมันอยู่นู่นอยู่นู่น มันไม่เห็นผมหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปละบ้องละ อู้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 ไหนมองหน้ามันดิ มันคุกขึ้น วาเลนไทน์กระโดดออกจากหอไอเฟล ด้านล่างของเขาก็ได้หายไป วาเลนไทน์นั่นเธอใช่ไหม <laughs> นั่นคุณไง เอ้ยวาเลนไทน์เป็นชื่อผู้ชาย อย่ามานะเศษอย่ามาเฮ้ย อย่าอย่าอย่า อย่า กูแอบอยู่หลังประตูละคราวเนี้ยอย่าบอกว่าอย่า สวัสดีค่ะ ไปยัง ไปยัง ไปแล้วยังกูไม่รู้แหละกูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมึงไปตรงนั้นไม่เหรอเอ้าเอ้าเอ้ยยังไงทางแอบทางแอบ อู้เย็ดแม่เกือบอุ้ยโดนหนึ่งดอก อะไรมึงอะไรมึงเข้ามาไม่ได้หรอก มารู้จักกูแล้ว เก็บกุญแจอ้าวกุญแจอย่างนี้ ถึงจะไปถึงตะกี้จะไปตรงนู้น ก็ทำก็เข้าไม่ได้ อย่า โอเคถ้าไปเปิดเกตนั้นมันจะปิดให้ไหมวะ ไม่ใช่เปิดคาแล้วไอ้เหี้ยนั่นก็เข้ามาพร้อมกันนะ ไม่ลองกูก็ไม่รู้แล้วครับ 1 2 3โอ้ยเหี้ยมาทางนี้มาดีเลยไหมอู้โดนหนึ่งดอกแล้วตูดแหกตูดแหกตูดแหกอย่าปิดปิดตีปิดนั่น โอ้ยอย่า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  ไอ้ควายปีนก็ไม่ได้ <laughs> มันปีนได้กูกรี๊ดแน่ๆเลยว่ะ โอเคนี่อะไรครับ โอเคเอาสี่เหลี่ยมวางไว้ตรงนี้ กล่องหนึ่งกล่องวางไว้ตรงนั้น หนึ่ง เรายืนตรงนี้ เราทำไงเอากล่องหายเอาเวน ให้โยนไปใช่ไหม ไม่ใช่ ให้โยนไปใช่ไหมเนี่ย เอาเฮ้ยมึนโอ้มองไม่ชัดมองไม่ชัด เลอะเลือนต้องทายาหม่องไอสัตว์ทุย โอเค ลองอีกรอบต้องโยนไปใช่ป่ะเพราะมันต้องอยู่กับที่ เฮ้ยตะกี้อะไรวะ เอาไม้ผมสิ แล้ว เอาหายไปไหนอ่ะ โอ้โอ้มันยากเนี่ยฮะ แค่โยนไปมันยากส้นตีนอะไรฮะ แน่ อะไรวะพลังกูจะหมดแล้วเนี่ยไอ้บ้า เอ้ย พลังกูจะหมดอยู่แล้วไอ้แซด กูต้องรอใช่ไหมเนี่ยต้องรอพลังเต็มใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะ ไม่มีเวลา โยน เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ เวียง โหเวียงได้เฮี้ยมากเลย เฮ้ยกุญแจได้แล้วอู้หมดพอดีเลยพลัง นั่นแหละ ผ่านแล้วไปแก้ต่อไป เช้านี้นะมึงแมนชั่นเลยเอ้ยไม่ใช่แมนชั่นดิ พิพิธภัณฑ์ป่ะเอ้ยมันโรงโชว์นี่หว่า โอเคเอ้ยอย่ามานะมึงอย่ามานะมึงอะไรแม่ mother โอเคพ่อเรามีพ่อที่น่ากลัวพ่อชอบตะโกนจากเราเวลาเราอยู่ไกลๆจากพ่อ คือพ่อตะโกนเรียกว่างั้น I love you อะไรครับ ตอนนี้ปิดตาของคุณแล้วก็ได้ไปนอน Good night แล้วก็ Sweet dream นอนหลับฝันดีฉันรักคุณโอเคข้อความจากแม่ อะไร cutscene นะครับ ไม่มีเหี้ยโอ้ไม่มีเหตุผลเลยภาพขาวทำไมล่ะ เอ้ยมีเหตุผลว่าหลับตาอ๋อบอยหลับตา เอ้ย about จอห์นเกี่ยวกับจอห์นจอห์นฉันชอบคุณจอห์นฉันไม่พูดมันบ่อย แต่คุณดู คุณเหมือนแม่เหรอ อ้าวแม่ก็ตายด้วยหรือ นี่อย่านะโอ้ตัวอะไรบนนู้น นี่มันไฟสีดำมันคืออะไร ผู้คน คุณได้อ่านข่าวหรือเปล่า พวกผู้คนได้รักเรา ดีมากเลย ก็ต้องชอบเราสิครับเราเป็นพวกโอเปร่าเฮ้ย นั่นไงโรง ดนตรีโรงโอเปร่า เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น เก็บให้หมดกัน ไม่มีทาง คุณไม่มีทางทำมันได้อะไรวะ ไม่เข้าใจนี่คำพูดของใครพ่อเหรอ โอเคพร้อมยังครับทุกคนไปเลยกูไม่กลัวอ้าว ทางออกป่ะ เข้าไปข้างในโอเปร่า อะไรวะมีบางอย่างที่จะต้องทำอยู่ที่นี่ บางอย่างเกี่ยวกับ ตั๋ว เหรอ ตั๋วส้นตีนแล้ววะ ฮะ ตั๋วอะไรของคุณ กูจะไปหาตั๋วที่ไหนเนี่ยยามเนี่ยฮะ ครับกูจะไปหาตั๋วที่ไหนครับฮะฮะฮะกูไปหาตั๋วไหนตั๋วนี่เหรอไม่ใช่ เฮ้ยนั่นไงตั๋ว เย้ ตั๋วของบาร์นี่บาร์นาเวก็คือเรา ฆาตกรอีกแล้ว ทำไมกูต้องโดนใส่ร้ายด้วย โอเค เข้าไปแล้วนะ มีอะไรไหม The Opera โรงโอเปร่าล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 า โอเค เราอยู่ในโรงแล้วนะ ให้ทำอะไร อยู่ข้างในโรงโอเปร่าเราจะหาอะไรเจอ นั่นน่ะสิกูจะหาอะไรเจอกูเจอแต่เปียโน มีอะไรส่องไหม ตรงนั้นคืออะไร จะไปแล้วไปแล้ว cutscene เฮ้ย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  คุณอีกแล้วเหรอคุณอีกแล้วเหรอ ฉันว่าฉันบอกคุณนะว่าห้ามเข้ามาที่นี่ คุณได้สร้างฉันเอ้ากูสร้างมึงตรงไหนวะกูไม่ได้สร้างมึงบ้าแล้วกดตัว R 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 อู้ไม่กูกดผิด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 กดตัวไหนกดตัวไหนกดตัว Q ตัว Q กดตัว Q กดตัว Q ตัว Q อีกกู Q อีกตัว Q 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 ตัว อะไรตัวอะไรอ่ะ ตัวเฮียอะไรล่ะ กูก็กดถูกอ่ะ กดตัวเฮียอะไรครับถอยถอยถอย ถอยถอย ถอยมึงไม่แดกกูหรอก ไอ้ผีหัวยาวคอยาว ต้องไปใกล้มันหรืออะไรวะ นั่นแหละมึงไม่แดกกูหรอกครับ จอก เอ้าเหี้ยหัวทิ่มซะงั้น <laughs> เฮ้ยเหี้ยโดดกูอีกแล้ว ถ้าสวยนมใหญ่กูไม่กดแล้วกูกด W เดินไปหาทันทีเลย นี่อะไรโอ้เหี้ยมากเอ้ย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 ไม่ไม่ไม่มึงไม่ได้แดกกูครับมึงไม่มีทางได้แดกกู คือผมต้องผ่านมันไปหาเปียโนใช่ไหม นั่นแหละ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 โอ้ยเย็ดแม่เอ้ย โอ้ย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 ตูดกูเหม็นอย่าดมเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปใกล้เกินไปแล้วใกล้เกินไปแล้ว เฮ้ยมันเดินได้ด้วยว่ะ เฮ้ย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 อย่าอย่านะ อย่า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  อย่าถอยไปไกลจากกูไอ้สัสเอาไกลไปแล้วไกลเกินไปแล้ว เฮ้ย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  กูต้องเข้าไปในเปียโนให้ได้ เพราะเปียโนคือชื่อของกู มึงอย่ามาห้ามกู อย่าอย่า นั่นแหละ ผ่านใช่ไหม นอนไปสินอนไปสิ เออนอนไปสิมึงอ้าวไอ้เหี้ยเดินผ่านเอ้ยเดินผ่านบันไดเฉยเลยอ้าวไอ้สัตว์อะไรอ่ะ มาเจอกันในตอนต่อไป โอเค full version เต็มจะออกตอน 2015 Summer ขอขอบคุณที่เล่นเกมนี้ โอเค thank you เหมือนกันครับ Mistake Version Game โอเค ผมก็จะขอหยุดเกมลงแค่นะครับ เพราะว่าเกมมันจบลงแค่นี้เกมเป็นแค่ demo ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชื่อ Nopee ผมขอจบคลิปลงแค่นี้นะครับ พี่เอา